ส่วนเรื่องการลงพื้นที่วันนี้เดี๋ยวมีรายละเอียดตามมานะฮะนายกไปที่ระยองไปที่เมืองจันทร์
ค่ะ
เนี่ยเพิ่งจะไปที่ระยองเมื่อไม่นานนี้เองเดี๋ยวจะมีภาพมีรายละเอียดมา เจาะสนามเลือกตั้งวันนี้คุณอุบลรัตน์ไปที่ไหนฮะ
โอ้ยระยองเนี่ยเขาบอกว่ามันคะนองศึกมากเลยนะคะประชาธิปัตย์อยากรักษาแชมป์พลังประชารัฐอยากรักษาเก้าอี้รวมไทยสร้างชาติของนายกก็อยากจะได้เก้าอี้ในครั้งนี้ค่ะ
ครับ ไปติดตามสนามระยองได้เลยฮะ
เจาะสนามเลือกตั้งในพื้นที่จังหวัดระยองนะคะต้องบอกว่าเป็นพื้นที่คะนองศึกนะคะเพราะว่าจังหวัดระยองเนี่ยกลับมาร้อนแรงแม้ว่าก่อนหน้านี้ประชาธิปัตย์เนี่ยจะเปิดตัวแม่ทัพรวมไปถึงว่าที่ผู้สมัครครบทั้ง5เขตแล้วแต่วันนี้เนี่ยการที่พลเอกประยุทธ์นั้นลงพื้นที่ไปที่จังหวัดระยองแม้ว่าจะไปติดตามงานเรื่องของ EEC แต่ว่าในแง่พื้นที่เนี่ยใครๆก็รู้ว่าจังหวัดระยองก็เป็นถิ่นของคุณสุชาติชมกลิ่นอยากจะหมายมั่นปั้นมือต้องมีสสสักเก้าอี้เพราะว่าการเลือกตั้งในปีนี้เนี่ยจังหวัดระยองได้เก้าอี้เพิ่มมาอีกหนึ่งนะคะจากการแบ่งเขตใหม่จากเดิม4ตอนนี้กลายเป็น5แล้วค่ะระยองคะนองศึกมีกลยุทธ์บ้านใหญ่โดยเฉพาะอย่างยิ่งตระกูลปิตุเตชะย้อนกลับไปดูการเลือกตั้งในปี 2562 นะคะจังหวัดระยองเนี่ยมีเก้าอี้สสอยู่ทั้งหมด4ที่นั่งดังต่อไปนี้ค่ะเป็นของประชาธิปัตย์เนี่ย3เขต1คุณสาธิตปิตุเตชะเขต2คุณหมอบัญญัติเขต3คุณธาราเป็นพี่ชายคุณสาธิตนะคะแล้วก็เขต4เนี่ยคุณสมพงษ์โสพลโดนพลังประชารัฐเจาะไปได้ถ้ามองภาพใหญ่อันนี้เป็นขั้วของคุณสาธิตทั้งหมดเลยส่งลง4ที่นั่งไปพลาดเอาก็คือพื้นที่เขต4จริงๆไม่ได้อยากจะโดนเจาะแต่ว่าพลาดกระแสของลุงตู่แล้วก็อาจจะเป็นเพราะว่าผู้สมัครเดิมที่เป็นเจ้าของพื้นที่ในปี54เนี่ยขยับขึ้นไปเป็นสสบัญชีรายชื่อแล้วส่งคนอื่นมาลงก็เลยต้านกระแสของลุงตู่ไม่ไหวนะคะแล้วถ้าไปดูคะแนนเป็นรายเขต เราจะเห็นได้เลยว่าท่านผู้ชมสังเกตอะไรไหมคะท่านผู้ชมดูอันดับ2นะคะหายใจรดต้นคอ ทุกเขตเลยนั่นก็คือพรรคอนาคตใหม่ในตอนนั้นแสดงว่าอนาคตใหม่ก็มีกระแสในพื้นที่จังหวัดระยองค่ะล่าสุดตอนนี้พรรคประชาธิปัตย์ก็เลยจะต้องดึงเกมในการทำให้บ้านใหญ่เนี่ยจับมือกันนั่นก็คือตระกูลปิตุเตชะล่าสุดเนี่ยเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครครบ5เขตที่น่าสนใจก็คือท่านผู้ชมเห็น2ท่านนี้ไหมคะนี่คือนายกช้างคุณปิยะปิตุเตชะกับคุณสาธิตปิตุเตชะค่ะหมอตีก่อนหน้านี้มีข่าวว่านายกช้างเนี่ยจะไม่เล่นการเมืองใหญ่ก็จริงเป็นนายกอบจ.แต่จะไปสนับสนุนพรรคเพื่อไทยเกิดอะไรขึ้นไม่รู้อยู่ๆขับรถไปหักศอกฟึบมาช่วยงานน้องชายที่พรรคประชาธิปัตย์นะคะแล้วก็วางตัวว่าที่ผู้สมัครเรียบร้อยแล้วด้วยเขตหนึ่งคือคุณพศินค่ะ การแบ่งเขตใหม่เนี่ยคือจังหวัดระยองเนี่ยแบ่งเขตเมืองออกเป็น2พื้นที่คือเขต1กับเขต2เป็นเขตอำเภอเมืองทั้งคู่นะคะส่งคุณพศินลงค่ะคุณพศินเนี่ยเป็นหลานของคุณปิยะปิตุเตชะรูปหล่อที่สุดเลยในตระกูลปิตุเตชะกะว่าจะส่งมาฟัดกับก้าวไกลเพราะว่าจะมีฐานเสียงในโซนของอำเภอเมืองเขต2คุณสาธิตปิตุเตชะยังยึดพื้นที่เดิมในโซนอำเภอเมืองนะคะแล้วก็เขต3คุณหมอบัญญัติเขต4คุณธาราปิตุเตชะเขต5คุณฉัตรชัยค่ะคุณฉัตรชัยเนี่ยเป็นลูกของคุณธาราประเด็นก็คือคู่แข่งที่น่ากลัวของประชาธิปัตย์นั่นก็คือคุณสุชาติชมกลิ่นค่ะคุณสุชาติชมกลิ่นเนี่ยก็เป็นผู้มากบารมีในพื้นที่ภาคตะวันออกอยู่แล้วนะคะเป็นบ้านใหม่เมืองชนแล้วก็แผ่อิทธิพลมาในโซนภาคตะวันออกด้วยก็คือจังหวัดระยองคุณสุชาติเนี่ยใครๆก็รู้ว่าสสในซุ้มก็คือคุณสมพงษ์โสพลเคยเป็นสสระยองพรรคพลังประชารัฐที่พลังประชารัฐเจาะมาได้ในปี 62 ตอนนี้เนี่ยรอเวลาแค่คุณสมพงษ์เนี่ยจะมาเปิดตัวกับรวมไทยสร้างชาติว่ากันว่าน่าจะเปิดตัวในช่วงปลายเดือนนี้นะคะแล้วก็จะส่งคุณสมพงษ์เนี่ยลงไปแข่งในพื้นที่เขต 5 ก็คือลูกชายของคุณธาราซึ่งลูกชายคุณธาราเนี่ยยังใหม่มากทางการเมืองถ้าส่งไปชนกับคุณสมพงษ์มาอยู่รวมไทยสร้างชาติจริงๆเนี่ยนะคะเผลอๆเนี่ยรวมไทยสร้างชาติมีภาษีสูงมากในพื้นที่เก้ากี้สสเขต 5 ของจังหวัดระยองค่ะอันนี้คือศึกในพรรคร่วมรัฐบาลดูศึกในไปแล้วไปดูศึกนอกกันบ้างค่ะส้มแดงตีกันเองค่ะ พรรคก้าวไกลเนี่ยเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครครบ5เขตแล้วเช่นเดียวกับพรรคเพื่อไทยประเด็นก็คือในการเลือกตั้งปี 62 เนี่ยเพื่อไทยไม่ได้ส่งแม้แต่คนเดียวเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยหลีกทางให้กับไทยรักษาชาติคะแนนมันก็เลยไปกองอยู่ที่อนาคตใหม่คำถามคือเมื่อปีนี้พรรคเพื่อไทยส่ง5เขต5คนคะแนนคนรุ่นใหม่หรือว่าขั้วที่อาจจะไม่เอาลุงตู่เนี่ยนะคะจะไปกองอยู่ที่พรรคก้าวไกลเหมือนเดิมหรือเปล่าหรือว่าพรรคเพื่อไทยเขาจะกวาดคะแนนกลับมาได้แล้วก็ต้องไม่ลืมค่ะมีตาอยู่อีกหนึ่งพรรคนั่นก็คือไทยสร้างไทยค่ะไทยสร้างไทยของคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ได้ว่าที่ผู้สมัครจากอนาคตใหม่ในปี 62 มาตั้ง3คนนะคะไม่รู้ว่าจะเอาคะแนนจากอนาคตใหม่เดิมมาอยู่ในเสื้อของไทยสร้างไทยด้วยหรือเปล่าส่วนอีก2คนตอนนี้ยังอยู่ระหว่างการพิจารณาบอกเลยว่างานนี้เนี่ยจังหวัดระยองคันนองศึกแต่ว่าสุดท้ายก็ขึ้นอยู่กับพี่น้องประชาชนว่าจะเลือกใครค่ะคุณสันติสุขและคุณพรสวรรค์ค่ะ
ก็จังหวัดระยองเนี่ยเป็นพื้นที่สำคัญในทางเศรษฐกิจด้วยเพราะ
ค่ะ
ใช่
ว่านโยบายของรัฐบาลปัจจุบันก็คือ EEC
อืม
นะฮะต้องรอดูว่า มีผลงานที่ประชาชนจับต้องได้แค่ไหน และมันจะเป็นผลบวกกับพรรคร่วมรัฐบาลปัจจุบันยังไงบ้าง
ค่ะ
วันนี้ขอบคุณคุณอุบลรัตน์มากนะครับ
ขอบคุณค่ะ